มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจนนี่ยิวเผยชื่อลูกคนที่สองแล้วนะคะ ชาวเน็ตคอมเมนต์เตือนสนั่น ดูสูงเกินไปอันตราย หลังจากก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกประกาศข่าวดีกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองเป็นโซ่คล้องใจให้กับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคล ล่าสุดนะคะหนุ่มยิวโพสต์คลิปภรรยาสาวเจนนี่รัชนกพร้อมเขียนข้อความเอาไว้ว่า น้องเมฆดาวกลับมาแล้ว หลังจากที่ได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไปต่างก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แอบมีดราม่ากรุบกริบเบาๆนะคะ โดยบางคนได้ทักติงเรื่องของชื่อลูกในทันทีอาทิเช่น ชื่อน้องยาดาค่ะ ถ้าส่วนตัวคิดว่า ชื่อน้องเมฆดาวอาจจะสูงเกินไปผิดถูกก็ขออภัยค่ะ แล้วแต่ความเชื่อเนาะ แต่เราเชื่อนะ เห็นใกล้ตัวนี่แหละ ลูกเพื่อนเราค่ะ ตอนแรกจะตั้งชื่อตามไฮโซท่านหนึ่ง เอาไปให้อาจารย์ดูแล้วเขาห้าม เขาว่าลูกจะป่วยหรือมีภัย เพราะว่าชื่อสูงเกินค่ะ น้องสาวเราเกิดวันปีใหม่ แม่เลยตั้งว่าฟ้าใหม่สรุปป่วยบ่อยมาก พอแม่เปลี่ยนเป็นใช้ชื่อใช้เป็นคำแรกบนชื่อจริงที่พระตั้งให้ น้องไม่ป่วยอีกเลยค่ะ และนี่คือข้อความบางส่วนนะคะ เจนนี่ยิวเผยชื่อลูกคนที่สองชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นเตือนดูสูงเกินไปอันตราย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ